สวัสดีครับ ผม THEBOMCOM สนับสนุนโดย ตลาดสโต จ่ายง่ายโอนไว ต้องสลัดสโต ได้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ คนดูวันนี้พบกันกับ THEBOMCOM นะครับ วันนี้ผมจะพาคนดูนะครับ มาดูด่าน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ map บรัชแคนยอน นะครับผมนะฮะน่าจะน่าจะพูดถูกนะนะฮะก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ กับ map นี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า map นี้มีอะไรบ้างป๊บจะเป็นด่านแนวแบบว่ากระโดดกระโดดเนี่ยครับมันก็ใช้สมาธินิดนึงนะฮะก็ใช้แบบเขาเรียกอะไรนะ สติในการเล่น เพราะว่าถ้าไม่มีสติมันอาจจะหัวร้อนกันได้นะครับ ไปครับ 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 สวยครับ ดีครับ ไปครับนะฮะสตรีมเมอร์หลาย ๆ ท่านเนี่ยฮะจะแวะเข้ามาเล่นกับ map นี้เยอะมากนะครับ บอกให้นะ map นี้เพลินนะ กระโดดตึ๊บตึ๊บตึ๊บถึง map มันจะไม่ยาวมากนะฮะแต่มันเป็น map ที่เล่นยากเหมือนกันนะ นี่ขนาดว่าไม่ค่อยยาวนะ คนดู คนดูคิดดู ก็ครับมันก็จะเป็นการเล่นแบบใช้สมาธิกันนิดหนึ่งนะ ผมก็จะพาคนดูเล่นหนึ่งรอบนะครับ กันครับ ก็ถ้าใครอยากจะแกล้งสตรีมเมอร์นะ ก็เนี่ยสามารถ donate บวกลบ win ได้นะครับนะฮะสนับสนุนได้ไปครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคนดูเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครจับจังหวะไม่ถูกมันก็จะหัวร้อนหน่อยนะครับผมเนี่ย อย่างนี้ผมอย่างนี้ผมเซียนไงนะฮะพอดีพอดีว่าผมเซียนนิดนึงนะครับ มันก็เลยง่ายนะครับพอดีเป็นเซียนนิดนึงเอ้ยนี่แหละครับหนึ่ง win เนี่ย อย่างเงี้ยคือชนะแล้วหนึ่ง win นะครับนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาเล่นนะฮะก็จะงงว่าเฮ้ยหนึ่ง win คืออะไร อันนี้คือเส้นชัยนะมันคือมันคือที่สุดท้ายที่แบบว่าเข้าเส้นชัยเลยนะครับผมนะฮะมันก็จะเป็นเส้นชัยสุดท้ายนะครับนะฮะด่านมันไม่ยาวครับ มันสั้นๆ เล่นเพลินๆสนุกสนุกได้ฮะก็ขอบคุณครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วคนดู THEBOMCOM เจอกัน